ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่พักของเราเรียบร้อยแล้วครับอีส้าน อีสานบูติกรีสอร์ทเขาใหญ่นะครับ จองไว้ 2 วัน 1 คืนก็คือวันนี้ออกพรุ่งนี้นะครับ วันนี้วันที่ 19 เดือน 11 นะครับ เดี๋ยวเราไปติดต่อห้องพักกันด้านในกันดีกว่า มากันครับผม เหมือนกันหนึ่ง เฮ้ยระวังหก อ่ะ
กล้องไม่ได้แฟน
ให้กล้องกิน
น้ำใบเตยอร่อย โอเคครับ
กุญแจห้องเสียบคีย์การ์ดทั้งสองห้องนะครับ
ได้ครับผมโอเคขอบคุณครับพี่
ครับผมครับ
พี่เขาบริการน่ารักมากๆนะคอยแนะนำทุกๆอย่างเลยอะไรอยู่ตรงไหน กินข้าวกี่โมงอะไรเงี้ยแนะนำทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องพักของเรากันนะครับ เราพักห้อง อะไรอ่ะลืม D206 นะครับ ชั้น 2เนาะเข้ามาครับ ที่พักที่นี่ก็เป็นสไตล์อย่างที่ชื่อตั้งไว้จริงๆก็อีส้าน อีสานนะครับ เวลี่อีส้าน อีสาน การตกแต่งก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกผ้าขาวม้าอะไรเงี้ยครับเตียง โอเคเลยเนาะน่ารักเชียว ไฟเฟยนี่ดูไฟด้านบนนะครับ ก็จะเป็นสารเนาะเป็นแบบสารอะแล้วด้านตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยเป็นลายไก่เป็นผนัง ปูนขัดอุ้ยน่ารักเชียว แล้วโคมไฟเป็นสุ่มไก่ที่แบบดูแล้วเป็นสไตล์ของอีสานส่วนนี่ เปิดอย่างนี้ปะวะนี่ไงเป็นแบบไม้ขัดนะครับ เราสามารถที่จะออกมานั่งดูหรือรับลมด้านหน้าได้ นี่ก็ยังเป็นนี่ บอกก็เป็น ลายผ้าขาวม้านี่น่ารักเชียว เดี๋ยวเราไปดู ส่วนอื่นๆของห้องพักกันหน่อยดีกว่าเนาะ มีเครื่องชากาแฟมีน้ำขวดนี่ดูขวดใส่น้ำเปล่า กล่องทิชชู่อะไรเงี้ยครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เปิดไฟจะส่องสว่าง ก็น่าจะเป็น แปรงฟันตรงนี้ ส่วนตรงนี้ไม่รู้ด้านในห้องน้ำมีหรือเปล่าอันนี้ก็คืออยู่ใกล้กับโอ้โหอยู่ใกล้กับเตียงเรานี่เลยนะครับสามารถที่แบบแปรงฟันตรงนี้ได้ เอ้าตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าเหรอเท่นะ โอเคตู้เสื้อผ้าพอเปิดปุ๊บก็ไฟติดอัตโนมัตินะครับ สงสัย นี่ติดแน่นอนติดแล้วมีตู้เซฟให้เราด้วยนะครับแล้วก็ เสื้อคลุมนะเป็นลาย อีส้าน อีสานนะครับ ลายผ้าขาวม้า มีร่มให้คอยบริการด้วย แล้วก็ ละเอียดละเอียดไปครับผม ห้องน้ำแยกแห้งกับเปียกอย่างชัดเจนนะครับก็เป็นฝักบัวเนาะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ สบู่ยาสระผมมีให้ผ้าเช็ดตัวมีให้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผม นี่ก็คือห้องพักที่เราจองไว้ในราคา 2,399 บาทนะครับ บวกกับอาหารเย็นนะครับเราก็สั่งวันนี้สั่งหมูกระทะไป1ชุดแล้วก็สั่งหมูจุ่ม1ชุด ตอนเย็นเรามากินหมูกระทะกันครับผมแล้วก็มานั่งดูหนังเพราะเราจองตรงบริเวณ จองบริเวณสนามหญ้าไว้แล้วล็อกไว้เรียบร้อยครับพอไปถึงก็ไปแจ้งเบอร์ห้อง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับฉายหนัง2เรื่องด้วยกัน ก็ตอนนี้ครับเราก็มานั่งรอเวลาข้าวเย็นกันแล้วนะครับด้านหลังของผมก็จะมีที่ฉายหนังเนาะ กรณีที่ไม่ฉายหนังก็คือว่าฝนตกนะครับก็เลยไม่มีฉายแต่ว่าวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสครับผมไม่มีฝนแน่นอนก็จะมีฉายหนัง2เรื่องด้วยกันแต่จำชื่อเรื่องไม่ได้ว่าเรื่องอะไรเนาะ ส่วนก็ มีที่นั่งแบบว่าบนสนามหญ้าแล้วก็จะมีโต๊ะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกนั่งนะครับแล้วก็สามารถ จองได้เลยนะครับใครที่มาก่อนก็จองก่อนนะครับจองได้กับที่ห้องอาหารของที่พักได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะจัดให้พอถึงเวลาเดี๋ยวเราก็ไปแจ้งเลขห้องเนาะ จะได้มีที่นั่งสวยๆกันนะครับผมเดี๋ยวเรากินข้าวแล้วมาดูหนังกันครับผม
อรุณสวัสดิ์ทุกๆคนนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปกินอาหารเช้ากันนะครับผมเสียงเปลี่ยนเลยเพราะว่าแอร์เย็นมากครับเมื่อคืนนี้ โอเคอาหารเช้าอยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับผม หิวแล้วไป 6:30 ถึง 10 โมงนะครับช่วงนี้เป็นช่วงโควิดก็สวมหน้ากากอนามัย ก่อนตักอาหารทุกครั้งนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับมาสรุปการเข้าพักที่อีส้าน อีสานบูติกรีสอร์ทเขาใหญ่นะครับต้องบอกว่าเดินทางสะดวกมากๆครับอยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติถ้าเราออกจากถนนเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวนะครับสามารถขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้เลยนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกที่เนี่ยครบครันเลยครับเรามาแค่ตัวอย่างเดียวเตรียมแปรงสีฟันยาสีฟันมา ก็เข้าพักได้เลยครับผมมีครีมนวดมีอะไรพร้อมรวมถึงครีมทาผิวให้เราด้วยนะครับผมแล้วก็ มื้อเย็นเนี่ยอย่างที่เราบอกแล้วนะครับมื้อเย็นของเราเป็นหมูกระทะหรือหมูจุ่มซึ่งเราจองครับมาพร้อมกับห้องพักอยู่แล้วมีจันทร์ถึงพฤหัสนะครับเมื่อวานเราไปเริ่มกินตอน 6:30 นช่วง 6:30 นเนี่ยก็มีการร้องเพลงให้เราฟังนะครับโดยนักร้องสาวสวยของที่นี่นะครับหลังจาก 6:30 นถึง 2 ทุ่มเนี่ย 2 ทุ่มเป็นต้นไปจะเริ่มฉายหนังแล้วมีหนังฉายให้เรา2เรื่องครับถ้าฝนไม่ตกฉายแน่นอนครับสำหรับอาหารเช้าก็อย่างที่เห็นกันอยู่แล้วนะครับมีเลือก แบบเลือกกินได้เยอะมากๆครับหลากหลายจริงๆครับมีมุมกาแฟโบราณเนาะสภากาแฟมีมุมไข่ไข่กระทะไข่ลวกไข่ปิ้ง ถือว่าหลากหลายจริงๆครับใครที่ชอบก็อย่าลืมมากันนะครับแล้วก็มุมถ่ายรูปที่นี่อย่าลืมแต่งตัวมาให้พร้อมนะครับสมคำล่ำลือครับอีส้าน อีสานนะครับอันนี้ครับ ทุกอย่างของที่นี่ตกแต่งด้วยความเป็นอีสานลงตัวมากๆก็ยังไงฝากช่องว่างแล้วไง Channel ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม